สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตรนะครับผมแท็กซี่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับวันนี้เรายังคงอยู่หัวข้อเกี่ยวกับทางด้านปุ๋ยนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง ความรู้นะครับในการที่จะเลือกใช้ปุ๋ยนะครับ เราวันนี้เราจะพูดประเด็นในส่วนของปุ๋ยตัวท้ายนะครับหรือโพแทสเซียมนะครับที่มีการใช้กันนะครับในส่วนของการขยายผล ขยายผลนะครับเพิ่มน้ำหนักผลผลิตเพิ่มความหวานนะครับเพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลอะไรต่างๆนะครับแต่คราวนี้มันก็จะมีปุ๋ยให้เลือกใช้อยู่ในตลาดส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นปุ๋ยตัวท้ายมันก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หกสิบ ศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับคราวนี้ไอ้ความแตกต่างที่จะใช้แตกต่างกันก็คือ เขาเรียกว่าชนิดพืชแล้วกันนะครับเป็นตัวที่แบ่งระหว่างปุ๋ยสองตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างก่อนอันนี้คือปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หกสิบนะครับและตัวนี้คือปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบ นะครับอ่าเห็นเนาะนะครับคราวนี้ทำไมมันแตกต่างยังไงเอ๊ะทำไมศูนย์ ศูนย์ หกสิบมันก็จะต้องดีกว่าสิห้าสิบมันก็จะต้องไม่ดีกว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะไปพูดแบบนั้นอย่างเดียวก็ไม่ถูกนะครับถ้าเราดูที่ตัวเลขแต่คราวนี้ไอ้ความแตกต่างมันไม่ได้แตกต่างแค่ตัวเลขมันแตกต่างในส่วนของอ่าสูตรทางเคมีนะครับหรือรูปของปุ๋ยนั่นเองบางคนเขาจะเรียกว่าปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ ห้าสิบคือปุ๋ยซัลเฟตนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคลอไรด์นะครับ ความแตกต่างกันกับระหว่างซัลเฟตกับคลอไรด์เนี่ยมันถูกแบ่ง ในการใช้ มีหลักค่อนข้างชัดเจนนะครับเอาตัวศูนย์ ศูนย์ หกสิบก่อนดีกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะอาจจะใช้ มองแล้วในประเทศไทยน่าจะใช้เยอะกว่านะครับเพราะว่าศูนย์ ศูนย์ หกสิบส่วนใหญ่เราจะไปใช้เกี่ยวกับพวกพืชไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังนะครับนาข้าวสับปะรดนะครับหรืออาจจะมีพวกกลุ่มพืชหัวอื่นๆด้วยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มหัวไชเท้ากลุ่มอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าอาจจะมีพืชพวกนี้อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการสร้างความหวานแต่เราต้องการให้มันใหญ่หนักนะครับแล้วก็รูปของปุ๋ยคลอไรด์เองเนี่ยมันจะละลายปุ๊บแล้วมันจะไปได้เร็วกินได้เร็วใช้ได้ไวหมดไวแต่ถามว่ามันจะมีเรื่องข้อเสียไหมนะครับเรื่องคลอไรด์นะครับจริงๆคลอไรด์เนี่ยพอมันแตกตัวออกมาเนี่ยไอ้ตัวนี้มันคือโพแทสเซียมคลอไรด์ก็คือตัว K แล้วก็ตัว ซี แอล นะครับก็คือพอมันแตกตัวออกมาเนี่ยไอ้ตัวคลอไรด์มันก็จะเป็นเกลือคลอไรด์มันก็จะไปสะสมในดินบางครั้งเองมันก็อาจจะจะไปจับกับ ตัวธาตุอาหารที่มีประจุเป็นบวกนะครับคราวนี้มันก็เกิดการเป็นตกตะกอนไม่ได้ใช้บ้างหรืออาจจะตกค้างในดินทำให้ ความเค็มของดินมีเกลือในรูปต่างๆนะครับสูงขึ้นนะครับอันนี้ก็อาจจะมีผลในระยะยาวก็อาจจะทำให้โครงสร้างดินอาจจะเรียกเป็น มีการเขาเรียกเป็นฝุ่นเป็นผงมากขึ้นนะครับก็คืออาจจะต้องมีการปรับปรุงดินโดยการใช้อินทรีย์วัตถุอื่นๆเพื่อเข้าไปช่วยในเรื่องตรงนี้นะครับแต่คราวนี้ ด้วยความที่การจะเกิดเรื่องแบบนี้มันใช้เวลานานมากครับซึ่งอาจจะมองเห็นแล้วเนี่ยไม่สามารถ ที่คิดประเมินค่าทางสถิติออกมาว่าโอ้โหใส่ปุ๋ยอันนี้ก็ไปแล้วมันจะเสียหายเร็วขนาดนั้นบางครั้ง สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเขาเก็บตัวเลขกันเนี่ยนะครับในทาง วิชาการเกษตรหรือทางนักวิทยาศาสตร์เองเนี่ยยังยังไม่สามารถประเมินได้เลยในในพื้นที่จริงนะครับแต่ถ้าอาจจะในห้องทดลองเนี่ยอาจจะเห็นความแตกต่างชัดเจนในเรื่องของการตกค้างพวกนี้นะครับฉะนั้นพวก กลุ่มพืชที่เหมาะนะครับที่จะใช้ศูนย์ศูนย์หกสิบอย่างที่ผมบอกกลุ่มพืชไร่นะครับใช้ได้เลยนะครับหรือเนี่ยนะครับหัวหอมกระเทียม หรือหัวไชเท้าอะไรพวกนี้จะเหมาะกับการกินพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปสร้างน้ำตาลหรือเรื่องสีสันมันไม่ได้มีเกี่ยวข้องนะครับ มันจะเน้นเรื่องการสร้างแป้งสร้างน้ำหนักโดยตรงนะครับอย่างที่บอกแล้วให้เลือกแบบนี้เลยถ้าพืชไร่นะครับซึ่งราคาก็อาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับถึงแม้ตัวเลขจะมากกว่าแต่ราคามันจะถูกกว่าเพราะว่า รูปตัวนี้อาจจะอย่างที่บอกในการกระบวนการผลิตหรือว่า นำเข้าในเมืองไทยอาจจะเยอะกว่านะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับต้นทุนการผลิตด้วยนะครับแล้วก็พอมาดูในศูนย์ศูนย์ห้าสิบบ้างนะครับศูนย์ศูนย์ห้าสิบผมบอกเลยว่าเน้นนะครับในกลุ่มของ พืชผักไม้ผลนะครับต่างๆที่ต้องการสร้างความหวานนะครับบางครั้งเนี่ยไอ้ศูนย์ศูนย์หกสิบเขาก็เรียกว่าปุ๋ยเปรี้ยวนะอันนี้เป็นเป็นที่ชาวบ้านเรียกนะครับแล้วก็ตัวศูนย์ศูนย์ห้าสิบเนี่ยจะเรียกว่าปุ๋ยหวานนะครับก็ก็เป็นไปตามนั้นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มไม้ผลนะครับหรือว่ากลุ่มเนี่ยนะครับ พวกตระกูลผัก ทานผลอะไรพวกนี้ก็นิยมจะใช้ศูนย์ศูนย์ห้าสิบซะมากกว่านะครับซึ่งไอตัวศูนย์ศูนย์ห้าสิบเนี่ยมันเป็นโพแทสเซียมซัลเฟตอย่างที่ผมบอกไอตัวซัลเฟตเนี่ยมันเป็นธาตุอาหารรองนะครับแล้วไอตัวซัลเฟตเนี่ย หรือตัวซัลเฟอร์เนี่ยมันเป็นองค์ประกอบของ เขาเรียกว่ากลุ่มอะมิโนนะครับ กลุ่มอะมิโนที่จะไปเกี่ยวกับเรื่องสีสันเรื่องรสชาติเรื่องความหวานเรื่องน้ำตาลพวกนี้นะครับมันจะทำให้ เซลล์พืชทำงานมากขึ้นนะครับก็คือเพื่อเมื่อได้รับซัลเฟอร์เนี่ยมันจะทำงานมากขึ้นและมีการ เขาเรียกว่า เขาเรียกมีการเขาเรียกว่ามีพลังงานสูงขึ้นนะครับเพื่อตรงนี้เพื่อจะไปพัฒนาในเรื่องของขนาดเรื่องของความหวานเรื่องของสีสันได้ดีนะครับโดยเฉพาะกลุ่มอะมิโนพวกซีลีนอะไรพวกนี้นะครับก็จะมีองค์องค์ประกอบที่เกี่ยวกับซัลเฟอร์เยอะเมื่อไหร่ที่เรามีการใช้ปุ๋ยที่เป็นลักษณะที่เป็นซัลเฟตหรือซัลเฟอร์พวกนี้มันก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องความหวานด้วยนะครับฉะนั้นแนะนำเลยเกี่ยวที่เป็นพวกพืชพืชผักนะครับหรือไม้ผลก็จะแนะนำศูนย์ศูนย์ห้าสิบมากกว่านะครับคราวนี้เรื่องไอ้กระบวนการตกค้างอะไรกับแบบนี้ก็จะแตกต่างกันนะครับเพราะว่าตัวซัลเฟอร์เนี่ยมีมีการใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ จะไม่ได้ตกค้างเหมือนกับตัวคลอไรด์นะครับคลอไรด์เนี่ยอาจจะมีเพราะว่ามันเป็นพืชอาหารพืช ต้องการน้อยๆนะครับมันจะแตกต่างกันนะครับฉะนั้นเอาเป็นเรื่อง ประโยชน์ของการใช้ดีกว่านะครับเพื่อเพื่อที่ให้ตัดสินได้ง่ายขึ้นใครที่ใช้ปลูกพืชไร่นะครับหรือตระกูลพวกหอมกระเทียมนะครับหัวไชเท้าหรืออาจจะมีสับปะรดแม้กระทั่งสับปะรดนะครับสับปะรดเนี่ยถ้าปลูกแบบส่งโรงงานต้องการหัวใหญ่ๆก็จะใช้ศูนย์ศูนย์ห้าสิบกันแต่ถ้าเป็นสับปะรดตลาดที่เขาต้องการให้มันฉ่ำหวานเขาก็จะเลือกใช้ศูนย์ศูนย์ห้าสิบใช่ไหมฮะพืชแบบเดียวกันแต่วัตถุประสงค์ ที่เราต้องการปลายทางแตกต่างกันนะครับในเรื่องของผลผลิตเนี่ยเขาก็เลือกใช้แตกแตกต่างกันนะครับแต่โดยโดย ปกติก็ใช้ประมาณนี้แต่ถามว่าสลับใช้ได้ไหม อย่างเช่นเอาพืชไร่ใช้ศูนย์ศูนย์ห้าสิบได้ไหมก็สามารถใช้ได้นะครับในตระกูลพวกกลุ่มถั่วนะครับถั่วเขียวอะไรพวกนี้ก็ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่เผลอๆอาจจะดีได้ดีกว่าศูนย์ศูนย์หกสิบด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็ผลเป็นอย่างไรก็ต้องไปวัดกันในแปลงอีกทีหนึ่งเพราะมันยังมีองค์ประกอบอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของดินเองนะครับที่ แต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันนะครับผลที่ใช้ออกมาแตกต่างกันเดี๋ยววันหลังอาจจะมาคุยเรื่องปุ๋ยซัลเฟตคลอไรด์นะครับที่เป็นปุ๋ยรูปเม็ดที่มีการพูดคุยกันนะครับตรงนี้ก็พอจะมีข้อมูลอยู่วันหลังจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้เอาเรื่องของว่าใช้อย่างไร แตกต่างยังไงใช้กับพืชอะไรนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะครับวันนี้คงได้พอความรู้พอสมควรนะครับเกี่ยวกับการเลือกใช้ปุ๋ยนะครับโดยเฉพาะการเพิ่มผลผลิตพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมซัลเฟตและโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับศูนย์ศูนย์ห้าสิบหรือศูนย์ศูนย์หกสิบก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมและความถูกต้องนะครับท่านใดมีปัญหาในการเลือกใช้ปุ๋ยยานะครับสามารถปรึกษาเข้ามาที่เพจ พีเอ็นเกษตร สองพันสิบแปด ได้เลยนะครับผมผมแท็กซี่นะครับกับรายการคลินิกพืช by พีเอ็นเกษตรนะครับก็จะมาให้ความรู้แบบนี้ดีๆทุกวันเลยนะครับท่านใดที่ยังสงสัยเรื่องอะไรนะครับต้องการให้ผมทำหัวข้อเรื่องอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้เลยหรือท่านใดต้องการจะสอบถามนะครับวิธีการใช้นะครับหรือ ต้องการสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อเข้ามาที่เพจได้นะครับแล้วก็มีบริการจัดส่งทุกวันทั่วไทยเช่นเดิมนะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ